สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะของพ่อเฮงนะคะงวดที่ผ่านมานะคะปังสี่สามนะคะ ล็อกสี่ตัวนะคะก็เข้าสี่สามนะคะตรงๆงวดที่นะคะผ่านมางวดวันที่ ยี่สิบเก้านะคะ ผลออกก็คือ เจ็ดสอง สี่สามห้าหนึ่ง นะคะแนวทางของเซียนนะคะ เซียนใบ ให้เด่นเก้านะคะรองที่เลขห้า เอาตัวเลขเซียนชนกันเนาะเก้าของเซียนใบเฉียดแล้วหนึ่งแต้มตอนนี้ของเซียนใบให้รอเนี่ยวิ่งห้า เอารูดวิ่งนะคะของเซียนใบนะคะหลุดไปหนึ่งแต้มนะคะ ของพ่อเฮงนะคะ ของพ่อเฮง ของพ่อเฮงเข่า นะคะ ของพ่อเฮงเข้าหลัก เขาสี่สามนะคะ ขอโทษขออภัยอันน้ำมันหกหกใส่หมู่บ้านเนี่ยเนาะ สี่สามนะคะอ่าเด่นวิ่งเด่นวิ่งรูดสองกับสี่ นะคะ เส้นเป๋บริส่งแนวทางนะคะเมื่อวานมันมีแนวทางเส้นเป๋ แนวทาง ของแอดนะคะของแอดมินล่ะสูตรเลขล็อกสี่ตัวนะคะชุดชุดล็อกสี่ตัวเลยนะคะ ชุดล็อกสี่ตัวแอดกระเจาะให้ที่ สี่สาม นะคะวิ่งรูดวิ่งสอง ไม่เข้านะคะเข้าตัวในล็อกในตาราง นะคะล็อกตารางเลขสูตร ของเซียนใหม่นะคะก็ทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะเข้ากลุ่มฟรี
แล้วก็
แนวทาง ฮานอยนะคะ
สูตรล็อกเนี่ยมินบอลนะคะ
ลาวรัฐบาลนะคะ
อันนี้เป็นแนวทางนะคะล็อกสี่ตัวนะคะเข้าตารางนะคะ หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดสามหกเก้าแปดห้าหนึ่งนะคะแล้วก็เด่นตัวเด่นเจ็ดกับศูนย์นะคะเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดศูนย์สามศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งนะคะศูนย์หกนะคะส่วนตัวที่ เด่นสุดๆนะคะเด่นเจ็ด นะคะกับศูนย์นะคะ แนวทางของเซียนเซียนปีกับ เดี๋ยว ชุด ชุดล็อกสี่ตัวนะคะผู้ชมก็จับในตารางได้ด้วยนะคะ ล็อกสี่ตัว นะคะช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะคะ ลงคลิปซาในจักหน่อยนะคะนะคะงวดที่ผ่านมาเซียนบริส่งนะ งวดวันที่หนึ่งนะคะตรงกับวัน วันพุธนะคะเซียนเป๋เด่นหกวิ่ง ฟันหกนะคะหกศูนย์หกเจ็ดหกห้า สองก็มีสองแปดเจ็ดสองสองหก ติดหกกับติดสองไว้นะคะหกเจ็ดสองหกนะคะชุดสี่ตัวแนวทางของเซียนปีนะคะชุดน้อยตัว แล้วก็ของ ของเซียนของแล้วก็สี่แปดสี่หกสี่ห้า เอาอันนี้สี่เจ็ดตัวนี้เขียนผิดนะคะโอ้สี่เจ็ดหลักหน่วยเจ็ดเนาะ แนวทางนะคะสูตรหลักสิบหลักหน่วยนะคะของพ่อเฮงนะคะ ชื่นชอบนะคะก็ตามนะคะไม่ชอบผ่านงวดนี้เป็นชุดเต็มนะคะท่านผู้ชมก็เอาหลักหน่วยนะคะเป็นหลักนะหลักหน่วยแปด กับหลักหน่วยหกนะคะส่วนแนวทางรัฐบาลนะคะของพ่อเฮงนะคะ ไล่กลุ่ม นะคะรัฐบาลแม่นๆของพ่อเฮง